เรียนท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ คณะครูผู้ปกครองและนักสหวิชาชีพที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนาย pakpoom wariwong นะครับ เป็นครูประจำชั้นของเด็กชายเตชิน บุปผาวิเศษ ซึ่งพวกเราจะเป็นคณะดำเนินงานจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือว่าแผน IEP ให้กับเด็กชายเตชินนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ก่อนครับ ท่านแรกคือท่านรองผู้อำนวยการศิริลักษณ์ศิริปา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับและต่อไปนะครับก็อยากให้ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านได้แนะนำตนเองเพื่อให้รู้จักเป็นที่พร้อมหน้าพร้อมตากันครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวรวิพร รัชนิพนธ์นะคะ เป็นครูพี่เลี้ยงของน้องเตชินค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชาเครือจันทร์นะคะ เป็นครูหอพักชายหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพัชราภรณ์ทักษิณนะคะ เป็นครูห้องพยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวชิรยากาวงศ์ค่ะ เป็นครูห้องฝึกพูดค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าดิฉันชื่อสรุดาเนาะเป็นน้าของน้องเตชินจ้ะ
ครับ ตอนนี้ทุกท่านก็ได้แนะนำตัวเป็นที่รู้จักกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเราเนี่ยถือว่าเป็นคณะทำงานแผน IEP ให้กับ เด็กที่มีความต้องการพิเศษก็คือน้องเตชินนะครับ ซึ่งถือว่าทุกท่านเนี่ยมีส่วนสำคัญมีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กชายเตชิน ซึ่งการจัดทำแผนในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ซึ่งการจัดทำแผนนะครับจะเกิดขึ้นได้ก็เราจะต้องทราบถึงจุดเด่นข้อจำกัดแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกที่น้องต้องการได้รับนะครับในวันนั้น ดังนั้นนะครับก่อนการประชุมในวันนี้ ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองฝ่ายวิชาการนะครับ ได้เปิดการประชุมในครั้งนี้ก่อนครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านก่อนนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาประชุมในวันนี้ สำหรับการประชุมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเนาะ แล้วก็โดยเฉพาะกับเด็กที่จะได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ ได้รับการศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการจะเป็นพิเศษ ของเด็กอีกทั้งยังใช้ในการเสนอรับสิ่งอำนวยความสะดวกต่อเด็ก ทำให้เด็กได้เรียนรู้ตามศักยภาพที่เด็กจะสามารถได้เรียนรู้ได้อีกนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ก็ขอเปิดการประชุมการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลของน้องเตชิน ขอให้การประชุมผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และถ้าใครมีข้อเสนอแนะก็สามารถ แนะ ได้ตลอดเลยนะคะ ทางโรงเรียนก็จะช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาเด็กต่อไปค่ะ
ครับขอบพระคุณท่านรองฝ่ายวิชาการเป็นอย่างสูงครับและสำหรับข้อมูลที่จะนำไปจะลงในแผน IEP นะครับก็มีข้อมูลหลายส่วนด้วยกันครับซึ่งอยากให้ครูพี่เลี้ยงได้ชี้แจงนะครับว่าข้อมูลในแต่ละส่วนของ IEP มีอะไรบ้างรายละเอียดเป็นอย่างไรครับ
ก็จะมีข้อมูลทั่วไป เช่น ชื่อนามสกุลของน้อง ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีข้อมูลทั้งทางการแพทย์ ทั้งเรื่องของโรคประจำตัว สิ่งที่น้องแพ้นะคะ แล้วก็ข้อมูลทางการศึกษา ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการวางแผนการจัดการศึกษาให้กับน้องเตชินนะคะ ก็จะมีเรื่องของความสามารถปัจจุบัน เป้าหมายระยะยาวในการจัดทำใน1ปี หรือว่าเป้าหมายระยะสั้นนะคะ แล้วก็เรื่องของเกณฑ์การประเมิน แล้วก็จะมีเรื่องรายละเอียดของสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวกที่น้องจะได้รับนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของความเห็นของผู้ปกครองนะคะ ที่จะนำไปพัฒนาแผน IEP ต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณคุณครูเน็ตนะครับครูพี่เลี้ยงมากๆเลยครับต่อไปก็จะขออนุญาตนะครับพูดถึงข้อมูลพื้นฐานของเด็กชายเตชินให้ที่ประชุมได้รับทราบนะครับเด็กชายเตชินนะครับหรือว่าน้องเตชินบุปผาวิเศษเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ในลักษณะที่เป็นหูหนวกนะครับขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นอนุบาล2โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรครับ ในด้านการเรียนแล้วก็การทำกิจกรรมในห้องเรียนนะครับเด็กชายเตชินเนี่ยสามารถปฏิบัติได้เหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆ มีการให้ความร่วมมือในกิจกรรมนะครับพฤติกรรมของน้องไม่ค่อยมีปัญหาอะไรน่าเป็นห่วงยกเว้นว่าจะมีการโดนแย่งของเล่นนะครับจากรุ่นพี่บ้างก็อาจจะต้องมีการปรับพฤติกรรมในด้านนี้ว่าจะสื่อสารหรือว่าแก้ไขสถานการณ์อย่างไรครับซึ่งข้อมูลที่เท่าที่ผมมีก็มีเพียงเท่านี้ก็เลยอยากจะทราบข้อมูลจากส่วนอื่นๆนะครับว่าเด็กชายเตชินเนี่ยมีข้อมูลด้านอื่นมีบุคลิกภาพมี พฤติกรรมในด้านอื่นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ในฐานะที่เป็นน้าของน้องเนาะแล้วจะบอกว่าพ่อกับแม่เขาอะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เลย แต่ว่าอยู่ที่แม่ฮ่องสอนก็เลยไม่ค่อยได้มาหาน้องนานๆจะมาหาทักทีนึงอะ แต่ว่าน้าก็เลยต้องเป็นคนดูแลน้องแทนส่วนมากเนี่ยน้องเตชิน ก็จะอยู่ที่โรงเรียนนี้เนาะไม่ค่อยได้กลับบ้านเท่าไหร่แต่ว่าเวลาที่น้องอยู่บ้านเนี่ยก็จะช่วยเหลือตัวเองได้ดีเลยอะทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านช่วยเหลือพ่อแม่ก็ได้แต่ว่าแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงไม่มีโรคอะไรเลยดีมากอืม
อืมครับคุณนะครับน้องเตชินนี่มีพี่น้องไหมครับหรือเป็นลูกคนเดียว
มีพี่น้องมีแต่ว่าเป็นน้องชายแต่เป็นน้องชายเป็นเด็กปกติ
อื
ไม่หูหนวก
ม ครับขอบคุณคุณน้าน้องเตชินมากนะครับสำหรับข้อมูลจากทางบ้านซึ่งน้องเตชินเมื่อมาอยู่โรงเรียนของเราซึ่งเป็นโรงเรียนประจำเนี่ยครับก็เลยอยากขออนุญาตให้คุณครูหอพักนะครับได้ลองให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้องเตชินนะครับว่าอยู่ในหอพักมีพฤติกรรมหรือว่ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ค่ะสำหรับน้องเตชินนะคะถือว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กที่มีพัฒนาการค่อนข้างไวค่ะคือน้องเนี่ยสามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ดีทำได้ด้วยตัวเองเนี่ยทุกอย่างเลยค่ะที่นอนหรือว่าตู้เสื้อผ้าของน้องเนี่ยก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมที่มีอยู่ในหอพักนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์น้องก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนหรือพี่ในหอพักได้ดีค่ะ
อืมครับขอบคุณคุณครูหอพักมากนะครับสำหรับข้อมูลในส่วนต่อมานะครับที่ต้องการทราบเลยคือเรื่องของสุขภาพของเด็กซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญก็เลยอยากขออนุญาตเชิญคุณครูห้องพยาบาล ครับลองให้ข้อมูลส่วนนี้
สำหรับข้อมูลด้านสุขภาพของน้องเตชินนะคะ น้องก็เป็นเด็ก ที่มีความบกพร่องทางด้านการได้ยินหรือว่าหูหนวกตามที่ครูประจำชั้นได้บอกไว้นะคะ แต่ก็เป็นเด็กที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็สำหรับผลการตรวจการได้ยินนะคะ ล่าสุด ในช่วงปี 2555 นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 60-70 เดซิเบลค่ะ
ดิฉันขอเพิ่มเติมเรื่องข้อมูลสุขภาพนิดนึงนะคะพอดีว่าเพิ่งได้ตรวจการได้ยินของน้องนะคะในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะก็ระดับการได้ยินของน้องอยู่ที่ประมาณ 110 เดซิเบลนะคะซึ่ง ทั้งสองข้างเลยนะคะก็ น้องก็เป็นเด็กหูหนวกอย่างที่ทุกท่านเข้าใจถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็ ครูอยากเสริมว่า อยากให้น้องได้มีเครื่องช่วยฟังค่ะเพราะว่าจะพัฒนาน้องแล้วก็สามารถให้น้องเนี่ยเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
งั้นนะขอรบกวนครูช่วยดูแลเตชินมาหน่อยนะเออ
ได้ค่ะคุณครูคุณน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวคุณครูช่วยดูแลให้ค่ะ
ครับขอบคุณข้อมูลด้านสุขภาพจากคุณครูพยาบาลแล้วก็ คุณครูแก้ไขการพูดนะครับต่อไปก็จะเป็นข้อมูลในเรื่องพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กชายเตชินซึ่งคุณครูพี่เลี้ยงจะได้นำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบต่อไปครับ
ค่ะสำหรับข้อมูลทางด้านพัฒนาการของน้องเตชินนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ด้านด้วยกันค่ะก็คือด้านร่างกายอารมณ์สังคมแล้วก็สติปัญญานะคะโดยด้านแรกก็คือด้านร่างกายค่ะน้องเตชินสามารถทำได้หลายอย่างเลยทั้งเขียนรูปตัดกระดาษเดินขึ้นลงบันไดหรือว่าการยืดตัวส่งสิ่งของนะคะแต่สิ่งที่น้องยังทำได้ไม่ดีก็คือเรื่องของการร้อยแล้วก็ผูกเชือกรองเท้าค่ะรวมไปถึงการรับลูกบอลที่กระดอนจากพื้นนะคะน้องก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีมีท่านใดอยากจะเสริมในส่วนของด้านร่างกายไหมคะ
เตชินมันก็เป็นเด็กที่แข็งแรงดีอะแต่ว่าในส่วนที่พวกมันน้องยังทำไม่ได้เตชินยังทำไม่ได้เดี๋ยวนะอยู่บ้านเดี๋ยวนะก็ช่วยเหลือแรงหนึ่งก็ได้
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณน้ามากนะคะก็ในด้านต่อไปก็คือจะเป็นด้านอารมณ์นะคะน้องสามารถแสดงอารมณ์ได้เหมาะสมในส่วนของอารมณ์ดีใจเสียใจตกใจหรือว่าเป็นเรื่องของการกลัวนะคะชื่นชมผลงานของตัวเองได้แต่ก็ยัง มีอารมณ์ที่ยังแสดงไม่เหมาะสมก็คือเรื่องของอาการโกรธนะคะก็คือแบบโดนแย่งของจากเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่ก็จะแสดงอารมณ์ออกมาค่อนข้างรุนแรงค่ะมีท่านใดอยากจะเสริมเรื่องของด้านอารมณ์ไหมคะ
ค่ะในด้านอารมณ์ของน้องเตชินนะคะในบางวันค่ะที่ น้องเตชินมาหาครูนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังว่าโดนแย่งของในบางครั้งนะคะสำหรับพฤติกรรมด้านนี้นะคะเดี๋ยวครูจะช่วยดูแลให้ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณครูเปิ้ลมากนะคะที่ช่วยดูแลด้านอารมณ์เนาะต่อไปก็คือเป็นด้านสังคมค่ะน้องสามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามที่ผู้ปกครองแล้วก็ครูหอพักได้บอกนะคะแต่ว่าก็ยังมีเรื่องของการกล่าวขอบคุณที่จะต้องให้ผู้ใหญ่คอยเน้นย้ำอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะในส่วนเรื่องการกล่าวขอบคุณนะคะครูก็จะช่วยเสริมแล้วก็ย้ำเตือนกับเตชินอีกรอบนะคะ
ค่ะขอบคุณครูพลอยมากนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือเป็นด้านสติปัญญาค่ะถือว่าน้องสามารถเรียนรู้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะทั้งในเรื่องของรสชาติสีความแตกต่างของรูปร่างการจำแนกสิ่งของการบอกชื่อนามสกุลนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถจำแนกกลิ่นของดอกไม้หรือว่าใบไม้อะไรอย่างนี้ได้ค่ะแล้วก็ ในเรื่องนี้ก็จะมีการดิฉันนะคะก็จะสอนเสริมในทุกวันหลังเลิกเรียนให้ค่ะ
อืมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลพัฒนาการทุกด้านจากคุณครูพี่เลี้ยงแล้วก็ทุกๆท่านนะครับท่านใดมีข้อมูลจะเพิ่มเติมน้องเตชินอีกไหมครับ
ฉันอยากเสริม ฉันอยากเสริมเพราะว่าไอเตชินเนี่ยหลานฉันนะมันอยู่ปออนุบาลสองใช่ไหมแล้วมันจะขึ้นปหนึ่งแล้วอะ เราก็เลยอยากจะคิดว่าแบบ มันแล้วมันจะขึ้นปหนึ่งยังไงแล้วแบบมันจะมีครูคนไหนที่แบบช่วยเหลือที่จะเตรียมความพร้อมให้กับเตชินขึ้นปหนึ่งบ้างเพราะว่ามันก็ยังแบบมันก็ยังเรียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อครับในด้านของการขึ้นป.1 ในปีหน้าอันนี้เราจะมีคณะทำงานแผนเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งซึ่งก็จะได้ ขอความร่วมมือแล้วก็ทำงานร่วมกันกับทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ การประชุมนะครับก็ทำให้ได้ทราบข้อมูลพื้นฐานของน้องทราบพัฒนาการแล้วก็ข้อมูล ขณะน้องที่น้องอยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่หอพักว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับดังนั้นเราก็จะมีการเสริมทักษะให้กับน้องในช่วงเย็นด้วยครับไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านคณิตศาสตร์การใช้ภาษาไทยรวมไปถึงการใช้ภาษามือในคำศัพท์ที่ยากขึ้นนะครับสำหรับการประชุมในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการครูพี่เลี้ยงครูหอพักผู้ปกครองนะครับครูห้องพยาบาลคุณครูแก้ไขการพูดเป็นอย่างสูงครับครั้งหน้าก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการประชุมในวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ